หลังจากที่ทุกช่องถ่ายไปหมดแล้ว
ถ่ายไปหมดแล้ว พี่กูบ้าง สติกเกอร์อะ
2 ปี
แปะมาเป็นปีแล้วนานมากหนูก็เดินบนกันจนหนูแบบเขาไม่เปิดแล้วมั้ง
2 ปี ไม่แล้วก็ไม่คิดจะเปิดด้วยหอบของทุกอย่างอ่ะหอบเลยนะใส่กระเป๋าแล้วขึ้นรถถึงจะตี 5:30ดิวไปซื้อตาลวันอาทิตย์แล้วก็รับสมัครงานวันที่ 10มาสมัครจริง7คนปัจจุบันไม่เหลือแล้ว
ค่ะ โอ้โห มา ปูม้าแบบนี้นะคะ มากิน After Yum ที่พัทยาบอกเปรี้ยวมาก
อืม
วันนี้ไหนซิพี่แมวลองดูคนแรกเลย
อืมดมเครื่องเหมือนเดิมคือเขารักษา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เม่ามอย Channel อีกแล้วทริง และคุณผู้ชมขา
ครับผม
เราก็กำลังนั่งเก้าอี้นะคะตอนนี้ก็กำลังเป็นเหมือนเก้าอี้คิวเนาะ
อ่า เออคิวจองคิว
แน่นอนการที่ต้องมานั่งรอคิวหน้าร้านแบบนี้
อ่า
ก็คือสุกี้ตีน้อยนั่นเองนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ After Yum มันว่า
มึงไม่เคยกินสุกี้ตีน้อยตอนดึกๆใช่ไหม
ต้องใช่ไหมแน่นอน
ปกติจะออกจากบ้านเช้าๆ6 โมงเช้า7 โมงเช้าแล้วก็กลับอีกทีเที่ยงเที่ยงของอีกวันหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ว่า
ลักษณะเป็นอย่างนั้นตลอดที่นี่วันนี้ก็คือร้านยำที่เรียกว่าเป็นตำนาน
เออ
เป็นร้านยำที่
อืม
สร้างตำนานเอาไว้มากมายไม่ว่าจะเป็นตำนานจองคิวข้ามคืน
เออ เออ
คุณผู้ชมเช่นสมมุติร้านเปิด4 โมงเย็นวันนี้
4 โมงเย็นวันนี้
เขาจองกันแต่ประมาณ4 ทุ่มของเมื่อวาน
อะไรมันจะขนาดนั้น
โอ้โหคนติดกระเทยติดกันโอ้โหพัทยาแตก
อร่อยมาก เออ
After Yum นั่นเองนะคะคุณผู้ชมขาก็จริงๆไม่ใช่ร้านยำร้านแรกที่ปลุกกระแสร้านยำนะร้านยำร้านแรกที่ปลุกกระแสร้านยำเลยคือเจ๊เบียร์คนละยำแต่ว่าร้านนี้เขาเป็นร้านที่ปลุกกระแสขึ้นมาแล้วสร้าง
เออ ครับผม เออ
standard ด้วย
เออ
แล้วก็มีการบุกเบิก
เออ
ยำใส่หอมแขก
อ่า
แต่ก่อนไม่มีนะคะจะมาใส่หอมแขกอย่างนี้ไม่ได้นี่เป็นที่บุกเบิกนะแล้วก็บางร้านเขาก็เอามาใช้แบบจริงจังเลยใส่หอมแขกนะ
ไม่มี เออ อืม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 
After Yum นี่โอ้โหตำนานเยอะนะคะเอาเป็นว่าวันนี้มาแล้วนะคะกรุงเทพมหานคร
อ่า สาขาใหม่ด้วย
สาขาใหม่อยู่ที่ The Crystal
The Crystal Park
อยู่ที่ชั้น2นะคุณผู้ชมอยากจะบอกอย่างนี้
ว่า
เราไม่ตื่นเต้น
อืม
เพราะอะไรพวกเราเป็นชาวเลียบด่วนเลี่ยน
อ่า
คือเราบ้านเราอยู่แถวนี้
มาเราอยู่ใกล้
แล้วเราก็เดิน The Crystal อยู่
ใช่
เราเห็นว่า After Yum จะมาเปิดแปะป้าย After Yum อ่ะ
อ่า
มันจะ2 ปีแล้ว
ใช่
ก็เลยไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เราก็เลยปล่อยให้ทุกคนมาไปก่อนเลย
อืม ใช่
นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้หลังจากที่เราให้ทุกคนมากันหมดแล้วไง
หลังจากที่ทุกช่องถ่ายไปหมดแล้ว
ถ่ายไปหมดแล้วพี่กูบ้าง
อ่า
เราก็ต้องมาเจอกันสิ 2,000 บาทยำถาดวัดใจ
วัดใจ
ได้ไปเปิดเมนูมาแล้ว
ถึงราคาแต่ละเมนู
ถึงราคาและวัตถุดิบ
อืม
After Yum มียำรวมอยู่
อืม
ชื่อยำรวมเวอร์
ยำโรเวอร์
วัตถุดิบทั้งหมดที่ใส่ในร้าน
อ่า
แต่ไม่มีอย่างเดียวคือแซลมอน
ขาดแซลมอนอย่างเดียว
ถูกต้องเขามาก็เลยสั่งแซลมอนมารวมด้วย
อืม อ่า
คราวนี้ยำรวมเวอร์กับแซลมอนรวมกันมันได้1,000
อ่า
เราก็เบิ้ลไง
สั่งไปสองชุด
ถูกต้อง2ชุดรวมมาวันนี้จะอยู่บนถาดนี้คุณผู้ชมขา
อ่า
2,000 บาทยำถาดวัดใจกับ After Yum
เออ
อันนี้แถมให้ด้วยนะเพราะว่ามีเพิ่มอีก36 บาท
36 บาทนิดหน่อย
ถือว่าแพงกว่าร้านอื่นเดี๋ยวเรามาดูซิว่าแพงกว่าร้านอื่นปริมาณเป็นยังไง
เออ ปริมาณไม่เท่าไหร่ดูคุณภาพดูความอร่อย
ไม่ต้องดูปริมาณคือซื้อของก็ต้องเน้นปริมาณดูด้วยคือพอทุกที่คุณภาพเท่ากันหมดรสชาติดีเหมือนกันหมดมันก็วัดกันที่ปริมาณสิ
เออ วัดกันที่คุณภาพดิ
ถูกต้องวัดกันที่คุณภาพแต่เมื่อคุณภาพเท่ากันหมดก็ต้องวัดกันที่คุณภาพต่อ
ความอร่อยดิ
ก็ความอร่อยเป็นเรื่องของลิ้นของปาก
วัดกันที่คิวดีกว่าใครคิวยาวกว่ากัน
ชนะแล้ว
เออโอเค
อันนี้นะคะคุณผู้ชมปกติมาต้องมาจองคิวก่อน
อ่า
ขอโทษนะคะถามหน่อยอันนี้คือเริ่มรับจองคิวตอนบ่ายสาม เปิดรับคิวบ่ายสาม
แล้วไปคิวบ่ายสาม
นะคุณผู้ชมตอนนี้เราได้นี่นะคะคุณผู้ชมเป็นคิวที่56 อยู่ในรอบ1
อ่า
ทุ่ม
ครับผม
อาราคานะคะก็ อยู่บนรถแล้วนะคะเพราะว่าพี่แมวตัดสินใจว่าแบบ ขอไม่ทานขอกลับเลยเพราะว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขี้เกียจเหรอฮะ
เราได้คิวทุ่มหนึ่งก็ขอกลับไปทำงานต่อที่บ้านก่อน
อ๋อ ผู้ชมเห็นป่ะว่ามันใกล้บ้านพวกเราขนาดไหนอะถ้าแบบบ้านไกลหน่อยอะ
อืม
เผลอๆขับถึงบ้านขับถึงบ้านก็ได้คิวแล้วอะ
บอกชื่อหมู่บ้านเราเลยได้ไหม บุรวาดใครจะมาหาเรามาหาที่บุรวาดนะน่าจะมีเพิงสังกะสีอยู่ข้าง
ไม่ ก็จะบอกไม่แล้วคนดูก็รวยๆทั้งนั้นเลยอะแล้วเขาก็จะแบบอ้าวไม่เคยเห็นเลยนี่ครับอยู่ระหว่างเหมือนกัน
อยู่บ้านเดียวกัน ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านค่ะ
อ๋อสังกะสีมันจะผุ
โอ้ สังกะสีใช่จะล้มใจ
มันจะล้ม ดังนั้นรอคิว2 ชั่วโมงครึ่งเราก็กลับไปแบบ
กลับไปบ้านดีกว่า
ใช่แต่ว่ากูบอกตรงเมื่อกี้กูลืมติ๊กของทอดไป
ไม่ต้องเกินงบ
เกินมันเกินตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่ารวมอย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะนี่คลิปเดียวเลยนะ
38 บาท
2,036 บาท
เครื่องรับนะคะจะเป็นเม่ามอยเม่ามอยไม่จะเป็นเดิมนะ
ใช่
ถ้าเมาก็แมวนะจ๊ะถ้าเมาจ๋าแซลมอน2โรเวอร์2ของ
เหนียว
เหนียว3ที่นะ
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง After Yum กรุงเทพ
ไอ after Bangkok สาขากรุงเทพ
อุ้ยเหมือนดูบ้านนอกเลยอะ after yum Bangkok สาขากรุงเทพ
ไปทำอะไรกับตามา
ไม่ได้ทำเลย
ธรรมชาติ
ธรรมชาติค่ะ
ธรรมชาติ
หลุมสองหลุมก็เป็นอย่างนี้เลย
ใช่ไหมไม่ทำหน้าเลย
ไม่ได้ทำเลยค่ะ
ไม่ผ่านศัลยกรรม
ไม่ผ่านศัลยกรรม
ไม่ผ่านมีดหมอไม่ผ่านเข็มไม่อะไรเลยพนมมือข้าพเจ้า
ไม่ผ่านมีดหมอ หนูไม่ตื่นเต้นเลยสาขานี้
ทำไมอ่ะ
รู้เพราะว่าหนูกับอีกาจังอ่ะบ้านอยู่ตรงข้ามนี่แหละ แล้วก็เห็นสติกเกอร์อ่ะ
2 ปี
แปะมาเป็นปีแล้วนานมากหนูก็เดินวนกันจนหนูแบบเขาไม่เปิดแล้วมั้งมึง
2 ปี ไม่แล้วก็ไม่คิดจะเปิดด้วย
แต่
แต่วันหนึ่งวันนั้นมาถ่ายคลิปเปิดตัวสาขาแล้วก็กำลังจัดเก้าอี้อยู่ด้านหลังมีคนมาขอถ่ายรูปเขาก็ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับได้ค่ะเปิดเมื่อไหร่คะเรากระเทยเนาะ
ค่ะ
coming soon ค่ะ
อ่า
soon มา2 ปีแล้วกระเทยเนาะกระเทย
อ่า
soon มา2 ปีแล้วเดี๋ยวผมขอถ่ายกับโลโก้ไหมครับได้ค่ะได้ค่ะแชะพี่ถามจริงผมเลยเดี๋ยวเราก็กระซิบเนาะเดี๋ยวเปิดสัก12 นี้เลยแล้วกันเปิด
เดี๋ยวก่อน
11พูดเล่นเช้ามาเพิ่งมารู้ว่าเขาคือเพจ
ว้าย
เกิดอะไรขึ้นเช้ามาไลน์ส่วนตัวแตกเป็นร้อยเลยใน LINE@ ในเพจแตกเลย
อุ้ย
ทุกแล้วเราก็แบบเอาแล้วเกิดอะไรขึ้นเราก็ช็อกไปประมาณวันที่4ถ่ายรูปวันที่5ตกใจ6มีไลฟ์สด7ไลฟ์สด
อ่า
8ต้องเรียกช่างเข้ามาลุมทุกอย่างหมดเลยวันที่8นะเพราะเขาบอกกาดว่าจะเปิด2เปิด12นะวันที่9วันอาทิตย์ไอเนี้ยหอบของทุกอย่างอ่ะหอบเลยนะใส่กระเป๋าแล้วขึ้นรถถึงเนี่ยตี
อ่า
5:30ดิวไปซื้อจานวันอาทิตย์แล้วก็รับสมัครงานวันที่ 10มาสมัครจริง7คนปัจจุบันไม่เหลือแล้ว
ค่ะ แปลว่าช่วงนี้ก็คือแม่แต่งก็ยังต้องอยู่ดูคุมก่อนจะถึงจะเรียบร้อย
อยู่ยาวเลย ยาวจนกว่า
ยาวๆ
ยาว
เราจะได้เจอกันตรงนี้ยาวๆที่สุด
ยาวๆจนกว่าสาขาใหม่จะผุด
พูดอีก
พูดถึงแฟนพันธุ์แท้ไงคำถามแฟนพันธุ์แท้เราก็ต้องมาแบบติ๊กตอกติ๊กตอกความจำกันนิดนึงสาขาแรกแม่จำได้ไหมว่าเปิดเดือนไหนปีไหน
อีก สาขาแรกเปิดวันที่4พฤศจิกาปี2561เป็นรอบ
โห
preliminary วันแรกไม่กล้าขายแจกเลยค่ะ
โห
แล้วเปิดจริงวันที่
คำตอบไม่เท่าไหร่หน้านี่ดึงมากหน้าดึงมาก
12แจกเลยวันที่แล้วก็
สาขาที่สอง
สาขาที่ 2 16 ธันวาค่ะแม่นไหม
After Yum ระยองฮิ แม่นมากเลยอะแม่จำได้
16 ธันวา 62 ค่ะ
ทำไมเป๊ะจังวะ และสาขานี้แม่จะนับวันเปิดร้านอะวันเปิดจริงหรือวันเปิดซ้อม
นับเป็นเลิก 12 เริ่มขายแล้ว 12แม่นไหมแม่นไหมเป๊ะไหม
เอา12เขาเริ่มขาย โอเค แม่
มากอ่ะ
มีอะไรที่จะอยากจะบอกกับคนที่มาทานไหมเผื่อว่าการเตรียมตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย
อยากจะบอกช่วงนี้อยู่ในช่วงทดลองระบบเนาะแล้วก็ระบบมันยังไม่ลงตัวอาจจะไม่ถูกใจสำหรับลูกค้าที่แบบไม่ก็ต้องมาคอยคิวต้องกินเป็นชั่วโมงถามว่าทำไมไม่จะทำเข้าแอปเข้าระบบการจองทำแต่บริษัท reject
อ่า
บริษัทเขาไม่รับเพราะรายละเอียดเราเยอะมากล้าไม่ล้าพริกไม่พริกล้างกะละมังไม่กะละมังกุ้งลวกสะดุ้ง5 วิรายละเอียดมันมีเยอะแล้วเราก็ไม่อยากจะแบบว่าเอาเงินลูกค้ามาก่อนสมมติลูกค้าก็จ่ายเงินไปเลยสิแล้ววันนี้ถ้าปูไม่ขึ้นจากทะเลอ่ะ
อ่า
อืม
วันนี้ต้องบอกว่า กุ้งหอยปูปลายังเป็นกรรมสิทธิ์ของทางร้านแต่วันที่ลูกค้าชำระเงินมาแล้วอะต่อให้มัดจำก็เถอะลูกค้าเป็นกรรมสิทธิ์กุ้งหอยปูปลานั้นทันทีแล้วถ้าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นอุบัติเหตุ
อ่า
เหตุสุดวิสัย1 2 3 4ลูกค้าก็จะรู้สึกว่าอ้าวเป็นหน้าเป็นเขาเรียกว่าเป็นปัญหาที่เราต้องรับผิดชอบทีนี้เราบอกว่างั้นขอระบบแบบนี้ไปก่อนละกันแล้วกำลังพัฒนาระบบอยู่หลังบ้านตอนนี้พัฒนาระบบหนักมากเพื่อให้ตอบโจทย์
อืม
คุณผู้ชมต้องเข้าใจจริงๆว่า After Yum ใช้ระบบบริหารจัดการของร้านอาหารทั่วไปไม่ได้
ไม่ได้
นะคะ
มันไม่เหมือนบุฟเฟ่ที่เปิดจองแล้วจิ้ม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 เป็นลายหัวไม่ใช่แล้ว After Yum เนี่ยลูกค้าแต่ละโต๊ะเนี่ยแต่ละโต๊ะ detail ไม่เหมือนกันเลย รายละเอียดเผ็ดน้อยเผ็ดมากปลาร้าขอ double shot ขอปลาร้าน้อยขอนู่นนั่นนี่
ขอเปรี้ยวเพิ่มขอหวานหน่อย
ไม่เพราะว่ากระเทยด้วยพอกระเทยชอบกินยำลูกค้าเป็นกระเทยเยอะแอปพลิเคชันต้องออกแบบเพราะมันซับซ้อนมากกระเทยไม่เคยพอใจอยู่แล้วด้วย
ใช่ ใช่ ใช่เสิร์ฟอยากจะบอกว่าเสิร์ฟความสดหมดแล้วหมดเลย
นี่คือยำรวมเวอร์ของ
ยำรวมเวอร์
After Yum
ใช่
หนูก็ใส่ไปเลย2 แล้วหนูก็ใส่แซลมอนอีก 2เป็น
เหลือยำใช่ไหม สอง
2,036 ยังไม่นับ
เอาไปแจกทั้งจานเลยไม่ต้องไปเทนะเสียดาย
VAT มันต้องเทนะแม่
enjoy ชอบการกินยำถาด
ถ้า ก็ยังต้องขอแสดงความยินดีกับแม่แต่งกับแม่ดูกับ After Yum ด้วยนะคะ
ซึ่งจริงๆเดี๋ยวดุดดิวต้องมาอยู่เนี่ย standby หลังจากวันที่14แต่วันนี้คือสาขาพัทยาก็ยังอีลุงตุงนางอยู่
ฮะ ค่ะเข้าใจ
แล้ว operation หลังร้านมันยังไม่พร้อมเลย
แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีใครบ่นอยู่แล้วล่ะทุกคนมาด้วยความแบบว่าเข้าใจ
ทำใจแล้วทำใจแล้ว
อุ้ยมากเลยอ่ะแม
ทำใจ่แล้ว
พี่หนูมากเลยอ่ะ
ทำใจแล้ว
อย่าว่าทำใจเลยต้องมาเอาเนี่ยหนูแซลมอนอีกหนึ่งคนก็แบบทำไมอะไรยังไงเราบอกว่าขอใช้ระบบแบบนี้แบบก่อนเลยถ้าวันใดวันหนึ่งระบบพร้อมและโซนด้านหลังตรงโน้น glass house และ outdoor พร้อมที่นั่งจะอยู่ที่ประมาณ70โต๊ะประมาณ350-400ที่นั่งอาจจะไม่ต้องต่อคิวแล้วก็ได้
อย่างที่บอกว่า After Yum อ่ะด้วยความที่ traffic มันเป็นแบบนี้มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นหน้างานอยู่ทุกวันก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเพราะเขามารับรองว่าร้านพยายามอย่างเต็มที่ที่จะจัดการให้ดีที่สุด
ใช่ ใช่ ใช่
คือทุกวันนี้เปิดร้านยำแต่บริหารเป็นเหมือนบริษัทมหาชนแล้วนะคือ CEO คือจะเป็นแบบจะตายแล้วคือหัวหมุนระบบแบบแค่ระบบหั่นหอมแขกอะคุณผู้ชมอย่าคิดนะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแค่หอมแขกอะ
เลิศมาก
วิธีการหั่น
บอกเลย
รอ
train ทุกอย่าง train เป็นอย่างดีชั่งตวงวัดมาตรฐาน recipe แน่น
เราเป็นคนขี้เสือกเรารู้
เทปหน้าเทปหน้า
แหล่งข่าวบอกมา
คลิปหน้านะคลิปนี้กูหิวแล้วเนี่ย
Enjoy enjoy enjoy
นี่ก็คือยำรวมเวอร์เวอร์
เออ
ของ After Yum นะคะจานนี้นะคะราคาเท่านี้เลยแน่ขึ้นไว้เรียบร้อยตรงนี้นะคะส่วนแซลมอน
ครับ อ่า อืม
ก็จานละเท่านี้
อืม
ชุดหนึ่งมันเท่านี้เราก็เลยซื้อ2ชุด
อ่า
ก็เลยเป็น 2,000 นิดๆอารมณ์มารวยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูปริมาณ
อ่า 2030 นิด
ต้องบอกเลยว่าร้องโอ้โห ไม่รู้กี่รอบแล้ว
น่ากินนะ
ฮะโอ้โหมึงจะแดกก่อนไปกี่ทีคืองงมากเนี่ย คือจะแดกก่อนไปถึงไหนคุณผู้ชมบอกเลยว่าแบบถ้าใครเคยกินยำแล้วชอบรสชาติของยำนะ
อืม
ถาดนี้เหมือนสวรรค์นะกองอยู่ตรงหน้านะเอาดีๆแต่คนเราอ่ะ
ใช่ อืม
เราจะเห็นแบบตามใจปากมากแบบเป็นสายกินมันเหนื่อยชีวิตเราต้องมีตัวช่วยค่ะนี่
มันก็ไม่ได้ อืม
สำหรับสายกินอย่างเราก็ต้องมีคินดูค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นอาหารเสริมของเขามาอาจารย์เองนะคะที่ทำมาตอนอ้วนนั่นแหละพูดกันตรงๆนะคะอยากจะผอมนั่นแหละคุณผู้ชมแต่ว่าแบบมันหาตัวช่วยที่เหมาะกับตัวเราไม่ได้ปลอดภัยดังนั้นเนี่ยเป็นสูตรที่ปลอดภัยแล้วก็กินเองมาต่อเนื่องยาวนาน
อืม ครับผม ครับผม
ก็โอเคนะ
อ่า
happy นะคะแล้วที่สำคัญคือไม่โยโย่เขามาอาจจะเป็นสายไม่ออกกำลังกายกระจังเป็นสายออกกำลังกายเนาะ
อืม อืม
ก็ลองดูหุ่นเทียบกันได้ใครนะคะที่เป็นสายกินอยากจะบล็อกแป้งบล็อกไขมันเพิ่มอัตราการเผาผลาญที่สำคัญ
อืม
มีดีท็อกซ์นอนด้วยปรับสมดุลลำไส้อย่างเป็นธรรมชาติใครสนใจคินดู add Line@ ได้เลยตรงที่ขึ้นไว้นี้นะคะ
อืม
2,000 บาทกับ After Yum เราได้อะไรบ้างอันนี้เขามาบอกก่อนเลยนะที่เยอะกว่าทุกที่แน่ๆ คือแซลมอน
ครับ อ่า
เพราะว่าเราเบิ้ลมา2ชุดเลยแล้วแซลมอนของ
ใช่
After Yum อ่ะ เขาค่อนข้างที่จะแบบ ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของแบบ คุณภาพ
คุณภาพ
สีลายอะไรพวกนี้ดูได้เลยไม่เคยแบบ คุณภาพไม่เคยตกลงนะคะ
อืม
สีส้มอย่างเงี้ยเขาเริ่มขายมา2ปีอะวางลืมไว้ในตู้เย็นก็ยังเป็นสีอย่างนี้อยู่เลย
เหรอ โอ้โห
แซลมอนจะเยอะมากนะทั้งสองฝั่งเลยแล้วเรื่องของอาหารทะเล
อืม อืม
เขาจะเลือกอาหารทะเลที่คุณภาพดีที่สุดในวันนั้น
อืม
หมายความว่าเรือประมงจับอะไรมาวันนั้นเขาเอาที่ดีที่สุด
อ่า
พวกปูม้าบางทีเป็นช่วงหน้ามรสุม
อืม
หรือรอยต่อจะเข้าหน้าหนาวอะไรพวกนี้ประมงมันจะทำยากหน่อยทะเลบางทีจะตัวเล็กนะคะแต่ไม่ต้องห่วงขนาดไม่มีผล
ครับ ความสดยังคงเดิม
ความสดยังคงเดิมแล้วก็ถ้าเกิดว่าตัวเล็กอะไรเงี้ยเขาก็จะเพิ่มปริมาณให้ความปกติแต่เท่าที่เห็นก็ประมาณนี้นะคะ After Yum ก็เป็นยำแบบ
อืม อืม
อันดับต้นๆ
แบรนด์ต้นๆเหมือนกัน
จะมาแพ้ใครในเรื่องของวัตถุดิบคุณภาพต่างๆไม่ได้
อืมอืม
ดังนั้นก็จะมีต้นทุนตามมาเป็นเงาตามตัวนะคะคุณผู้ชมคราวที่เราพี่แมวชิมมากิน
อ่า
After Yum ที่พัทยาพี่แมวไม่ประทับใจบอกเปรี้ยวมาก
อืม
วันนี้ไหนซิพี่แมวลองดูคนแรกเลยมันเป็นยังไงบ้างไหนบอกน้องมาซิ
อืม ขอซดน้ำอะนะ อืมคุณผู้ชมเปรี้ยวเหมือนเดิมคือเขารักษา กูหยอกหยอกรสชาติกลมกล่อม นะกลมกล่อม
คุณผู้ชมมาดูแซลมอนดีกว่าเพราะว่าแซลมอนราดน้ำปลาร้านี่เป็นเมนูโปรดเขาเมาอุ้ยแซลมอนกับของแขก
ดีจริงไหม อาการ
After Yum
นี่ ถ้าคุณผู้ชมกินยำ After Yum ต้องหอมด้วย
คุณผู้ชมเชื่อไหม
อืม
หลับตาเอามาป้อนเขามาก็รู้ว่า After Yum
ทำไมอ่ะรสชาติอร่อยเหรอ
ถูกต้อง
อ๋อไม่ได้เลยเลยเหรอ
ไม่คือมันมีความเป็นเอกลักษณ์ของร้านเขาจริงๆ
อ่า
After Yum เนี่ยเป็นร้านยำที่มีคนทำตามมากที่สุดนะ
อืมอืม
หมายถึงว่าทรงเป็นหอมแขกแล้วก็ผักชีฝรั่งแบบนี้
อืม
เขาก็พยายามเขาก็ไปดูไปกินชิมกันไปกันมาน่ะแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าน้ำปลาร้าหรืออะไรบางอย่างที่มันทำให้
อืม
After Yum แบบยังเป็นเอกลักษณ์แต่อย่างที่พี่แมวบอกว่า
คงเอกลักษณ์
ไปทางเปรี้ยวไม่นะ
อืม
ถ้าจะเรียกอ่ะเขามาว่าเค็มเปรี้ยวอ่ะ มานัวๆอยู่
อ่า อืม
คือคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเลยว่า
สด หวาน
ไม่มีที่นี่
อืมอร่อยอร่อย
อ๋อ อ่ะแซลมอนนะคะ โอ้โห
วัตถุดิบเขาดีนะ
อ่ะวันนี้พูดตรงๆนะวันนี้ชอบมากรสชาติที่คิดถึง วันที่พี่แมวบอกเปรี้ยวอ่ะ
อืม
เขาบอกก็บอกว่าเปรี้ยวแปลว่าเขาบอกกินเปรี้ยวแล้วแหละ
อืม
วันนี้พี่แมวว่าพอดีหรือเปรี้ยว
วันเนี้ยไม่เปรี้ยวมากกลม
อ่ะกลมเขาบอกว่ากลมอ่ะให้มอสชิม ให้ชิมแต่น้ำจะได้ไม่ไบแอดไงไม่เปรี้ยวเขามาบอกอย่างนี้คุณผู้ชมพวกร้านเชนมาตรฐานอ่ะ
อืม อืม
เขาจะมีการชั่งตวงวัดพวกเครื่องปรุงที่เป็นมาตรฐานเผอิญว่ามะนาวเขาใช้มะนาวแท้ธรรมชาติ
อ่า
มันเป็นมะนาวสด
อืม
แล้วคั้นใช่ไหมมะนาวทุกลูกมันไม่ได้เปรี้ยวเท่ากันคุณผู้ชม
อ่าถูกต้อง
มันตรรกะเดียวกันกับส้มไม่ได้หวานทุกลูกอ่ะ
อ่า
ดังนั้นบางทีมันก็เลยอาจจะไปเจอชุดมะนาวที่อาจจะเปรี้ยวโดดเด่นไปหน่อยอะไรเงี้ย
อืม ปูเขาดี
ซึ่งแก้ได้ก็กินเสร็จรู้สึกว่าเปรี้ยวเค็มไปเปรี้ยวไปเขาแก้นะเขาแก้รสชาติให้ได้ด้วย
อ่าบอกได้
นะคะ บอกได้ถ้าจะให้ดี
อืม
คุณผู้ชมชอบทานรสชาติแบบไหนคุณผู้ชมเขียนไปตั้งแต่ในใบเลยเขาจะได้รู้เวลาคนยำอ่ะมันจะได้เข้าใจได้
อืม อ่า อ่า
ถึงแม้ว่า เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
ใช่ คุณผู้ชมอันนี้ไม่เคยกินเลยในชีวิต
หรอ
จริงไม่เคยกินปูดำเลยแต่วันนี้เห็นปูที่นี่สะอาดน่ากินเดี๋ยวขอลองหน่อย
อาจจะถ้าเกิดเรื่องทำวัตถุดิบเนี่ยต้องยอม รสชาติเป็นไง
อร่อยหวานไม่เค็มไม่คาว
มาคุณผู้ชมนี้ก็ไม่เคยกินเหมือนกันแต่เชื่อไหมเขาว่าเคยเห็นคนเขากินเหมือนอร่อยจัดเลยอ่ะ
อืม เออกินแบบเออเพิ่งเคยกินเหมือนกันวันเนี้ย
ดูดจับดูดจับ
อืมโหเนื้อน่ากินมาก หวานเหมือนปูแบบเหมือนปูม้าเลยนะ
มันมีความปูม้าปูแป้นอ่ะปูม้าปูแป้นแล้วมีมันปูอ่ะ
อ่าอ่า เออ
หอมมันปูอ่ะ
แปลง
อ๋อถึงว่ามันอร่อยเชื่อไหมว่าไอ้ปูดำเนี่ย แต่ก่อนที่ร้านเขาต้องให้สั่งได้โต๊ะละจานเท่านั้น
อืม เพราะว่ากลัวหมด
ไม่พอโต๊ะอื่น
อ๋อ
หอยแครงด้วย
เฮ้ยขาวจริงผู้ชมนี่ดูเขาล้าง นี่ดูเปลือกนะ ขาวดีตัวนี่
หอยอันแค่นี้ มึงก็ยังทำลงเหรอ
อืม อร่อย อร่อยมาก
นั่นแค่นั้นนะ
อืมตัวเล็กก็อร่อยแล้วหอยอ่ะ
แล้วก็อีกอันนึงนะที่ตอนนั้นก็เป็นตำนานไม่แพ้กันนะคะคือนี่หมูยอคือสมัยก่อนอ่ะเอาแค่หมูยอที่ยำใช้อ่ะคนมันไปเสาะแสวงหากันอยากรู้
อืมเออปูดำอร่อยนะ
ปูดำอร่อยมาก
ครั้งแรกในชีวิตเลย
แต่ถ้าเรื่องของแบบระบบหลังบ้านเขามาบอกอ่ะ เขาเป๊ะจริงเขาแม่นจริง
อืม เอาข้ามนี่ไปได้ยังไง ไข่แดงเค็มคุณผู้ชม กับหอมอ่ะจัดไปเลย
อร่อย คุณผู้ชมเวลากิน After Yum ดูพริกดีๆนะเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้พริกสีแดงอย่างเดียวเขามีพริกสีเขียวซึ่งเป็นพริกขี้หนูสวนด้วย
พริกจะสีเดียวกับผักชี
ฝรั่ง
อ่า
พริกสีเขียวเขาจะสีเดียวกับพริกฝรั่งเป๊ะเลยเพราะว่าคัดมานะ
อืม โทนเดียวกันมาเลยล่ะ
ไม่อยากให้คุมโทนไงไม่อยากให้มัน
อ่า
มีหลายโทนเกินไปส่วนของทอดที่นี่ก็จะมีสามชั้นกับคอหมูเนาะ
อืม
แล้วก็ไก่ทอด
ยังไม่ลองปูม้าในวันนี้กับกุ้ง
มา ปูม้าแบบนี้นะคะ ปูม้าเนื้อสดมาก
อืม หวานเลย
ไม่หวาน
เอาแล้วแต่
ก็มันไม่หวานนะมันสด
เนื้อมันหวาน นี่คุณผู้ชมให้ดูอีกทีนี่ จิ้มลงไป อืมหวาน สด
ว่าก็ว่าสมัยนู้นนะคิวเฉลี่ยคือ 6-7 ชั่วโมงนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมไปถึงพัทยาแบบ4 โมงก็ได้กินตี 1
อ่า ยังขายอีกเหรอ
ขายบางคนมานอนรอที่ปั๊มอ่ะ
นี่
ของเรานี่ตอนไปกินครั้งแรกเขาเมาโทรจดเรียกแกร็บจ้างไปแกร็บพัทยา
อืม
ตอนนั้นไม่มีใครทำแบบเขามาเลย
อืม
ทำคนแรก
ตอนหลัง
เต็มเลยหลังจากนั้นเขาเลยต้องมีการทำระบบจองคิวแบบมีบัตรของผู้จองคิว
อืมเฉพาะใบคิวเท่านั้น
เป็นบัตรที่ทางร้านแบบ ออกให้แต่ร้านไม่ได้ห้ามคนอื่นนะ
อืมหอยก็ยังอยู่
เพียงแต่ว่า ถ้าเลือกคนที่ร้านออกให้ก็คือปลอดภัยได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
สมัยก่อนมีมาฟงมาเฟีย
อืม
เอาแค่วิกจองคิวเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตได้อะ
อ่า อืม
คือที่ข่าวเทคใช่ไหม
อืมอืมอืม
ตอนเขาจะคนมันเยอะมาก
อืม
ก็จอดรถอะไรเข้าออกใครมารอคิวมาอะไร
อืม
แน่นปั๊มไปหมด
อืม
แล้วเหมือนเจ้าของปั๊มไม่พอใจแล้วก็มาแบบมาตักเตือนมาอะไรพยายามอะไรเงี้ยวันรุ่งขึ้น
อ่า อืม อืม
ก็ซื้อปั๊มเลย
เนาะ
ใช่ทุกวันนี้มันไม่เคยรู้ปั๊มนั้นนะคือ
โอ้ย
ของแม่แต่งจริงๆ
ไอ้บ้า
ซื้อเลย ซื้อปั๊มเลย ใช้ชิมด้วยใจเป็นกลางซิ
แต่ที่ชิมน้ำตะกี้นี่ถือว่าไม่เปรี้ยวนะพี่แมว
ไม่คือ
จริงจริง
พี่แมวแม่ง ชอบมาเป็นตากล้องที่แบบ จะกดโฟกัสนานๆทีเพราะแบบเดี๋ยวมือเมื่อย แล้วกดโฟกัสทางนี้ เป็นไงบอกตรงนี้คุณผู้ชม 400,000 คนรอฟังอยู่
อร่อยเหมือนเดิมเลยไม่ว่าแต่สาขามาที่ไหนเหมือนเดิมทุกอย่างเลย
มัน อร่อยเหมือนเดิมเนาะ
อืม
ก็ถึงบอกว่าหลับตานะ กินก็รู้ว่า After Yum
แต่พี่แมวอาจจะเปรี้ยวเพราะว่าแบบ
พี่แมวกินของเค็มบ่อยใช่
คนเราอาจจะไม่เหมือนกันเนี่ย อืม
พี่แมวกินของเค็มมาบ่อย
มึงไม่ต้องแก้ตัวให้กู <laughs> กูก็บอกอร่อย
ฮะ
อร่อยจริงอร่อยจริง
อันนี้แก้ตัวให้นะเนี่ยเพราะ
แต่ร้านเนี้ยมอสชอบสุดก็คือหมูยอเนี่ยแหละอร่อย
หลายคนนะที่ชอบหมูยอร้านนี้นะคะแต่ไม่ใช่ข้างหน้า
จริงเหรอ
อันนี้คือ 2,000 บาท
อำถอดหัวใจ
ที่สุดกับ After Yum สาขาใหม่สาขา
after yum Bangkok
ใครที่เป็นสายยำนะคะจะมาก็
ครับ
ดูเรื่องคิวให้ดีๆอย่างที่บอกวางแผนเรื่องคิวไว้เพราะว่า After Yum ไม่ใช่ร้านทั่วไป
ครับผม
ที่คุณจะมาแบบเดินมาแล้วคิดว่าแบบไปเดินเล่นรอ
อาจจะมา walk in ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะคะเพราะว่า
มีเป็นรอบนะ
บางทีตัดผมเสร็จ
อ่า
รอจนผมยาวกลับมาอีกรอบแล้วยังไม่ได้กินเลยนะบางทีอ่ะ
เพราะว่าเลยคิวอย่าไปตัดผม
กลับบ้านไปก่อนเฉยๆ
อ่า
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่องเม่ามอยแล้วก็คลิปไหนเราจะไปทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ไปก่อน
ไปทำไม
รีบไป
นี่ยังคิดเอง
<laughs>